ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ผมจะมา สุ่มตาขาวนะทุกคน เออ ตาสีขาวนะครับ เป็นกิจกรรม ที่มาใหม่นะ ลดห้าเพชรสองวันแรกนะครับ กิจกรรมตัวนี้มาเมื่อวานนะครับ แต่ผมมาสุ่มวันนี้ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่มันจะลดเหลือห้าเพชรนะครับ ส่วนวันถัดไปมันก็จะกลายเป็นเก้าเพชรนะทุกคน เออ นี่มันก็สามารถแลกได้ด้วยนะ ไม่เหมือนอันนี้นะ แบบ โคตรเกลือไอ้หน้ากากไวท์ก็อดอะ โอเค เพชรเรามีอยู่หกร้อยเก้าสิบนะครับ ไป สักยี่สิบห้ากล่องก่อนครับ ป้าบ ดูการ drop โอ้โห ระดับพิเศษ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จบแล้ว ได้มาสิบเก้าอันครับผม อีกยี่สิบห้ากล่องไป ปั๊บ โอ้ ครั้งนี้ยี่สิบสองอันนะครับ อะไรเนี่ย ซื้อสำเร็จ ไม่ซื้อ อ่า เรามีอยู่สี่สิบหกอันแล้วนะครับผม แม็ก สองร้อยสี่สิบ เดี๋ยวผมคิดก่อนนะครับทุกคน ยังไงดี ยี่สิบห้ากล่องเหมือนเดิมดีกว่าครับ ไป ปั๊บ เปิด อุ้ย ได้สามสิบสองอันว่ะครั้งนี้ เจ็ดสิบแปดแล้วนะครับ อ่า อีกยี่สิบห้ากล่อง ไป เปิดได้สิบหกอันครับผม เก้าสิบสี่แล้วทุกคน เหลืออีกแค่ไม่กี่อันเอง สักสิบกล่องไป ปั๊บ ปึ๊บ โอเคครับ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยก็แลกไปเลยนะครับผม สรุปทั้งหมดก็หมดไปประมาณหนึ่งร้อยสิบกล่องนะครับ หรือว่าประมาณห้าร้อยห้าสิบเพชรนะครับผม อ่า ใครหมดกันเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เห็นแบบคลิปอื่นเขาแบบหมดแปดร้อยบวก เจ็ดร้อยบวกอะไรอย่างนี้ อ่า แล้วก็มาดูกัน นี่ มีแบบเอฟเฟกต์แป๊บๆด้วยนะครับ นี่ใส่กับอันนี้น่าจะเหมาะอยู่นะ ในรูปมันแบบตาขาวอย่างเดียวไง แต่พอมา ของจริงมันแบบมีเอฟเฟกต์ออกมาด้วยนะครับ ก็ถือว่าสวยดีนะครับผม อ่า เรามีเพชรเหลืออยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเพชรครับทุกคน ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ เป็นเสื้อ ฮูดแดงครับ วัยรุ่นฮูดแดงนะครับผม อ่า ไปเอาออกกันไปเลยสองอัน เก้าเพชรครับผมไป ป้าบ โอ้โห ได้พุนะครับผม พุมันเอาไปแลกอะไรได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ว่าต้องขอสุ่มอันนี้ก่อนครับ สิบเก้าเพชรไป อุ้ย ได้หัวว่ะทุกคน ได้หัวมา ได้หัวสุ่มต่อไป เผื่อจะได้เสื้อไป อ๋อ มันแลก เอ้ย ทุกคน มันแลกนี้ได้ด้วยทุกคน หัวบาวันนะครับ หัวบาวัน หัวบาวันกลับมาทุกคน อ่า แต่ว่าน่าจะรอ ต้องรอกิจกรรมนะครับ กิจกรรมบาวันน่าจะมาวันที่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะมาให้ ให้เราสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ อันที่ถูกสุดก็ อันนี้สีฟ้า มีท่าเต้นด้วย นี่ แนวแบบเดินพาเหรด เดินสวนสนามครับผม ไอวอลก็มีนะครับ นี่มี ยู เอ็ม พี ด้วยทุกคน อย่างเอาอ่ะ เจาะเกาะสองอ่ะ เฮ้ย ตะกาก็มาว่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาสุ่มกันต่อเลย สามสิบเก้าเพชรไป ว่าได้พุอีกแล้วนะครับ หกสิบเก้าเพชรไป โอ้ ได้พุอีกแล้วครับ ก็เพชรผมก็หมดแล้วนะครับ ใครที่อยากจัดก็จัดกันได้ครับ กิจกรรมนี้ ถ้าเหมาตู้ก็ประมาณ เก้าร้อย กว่าเพชรนะครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน เพชร ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่า อันนี้ผมมีอยู่หกอันนะครับ โอ้ อันนี้เกลือแน่นอนครับ อย่าไปแลกเลยเชื่อผม ผมเอาเป็น เอ่อ ท่าทางแล้วกันนะครับ ผมจะแลกท่าทางนะ เหลืออยู่สองอัน ไป แลกหน้ากากนี้ไปได้ เนี่ยทุกคนดูเลย เห็นป่ะ โคตรเกลือ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบตาไฟกันในเกมกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่มาดูใกล้ๆกันครับ นี่ มันสีขาวตรงไหนครับทุกคน มันสีเหลืองไม่ใช่เหรอ อ่า ก็อย่าโฟกัสฝีมือผมมากครับทุกคน ผมเล่นกากมากครับ ผมแค่จะมารีวิวว่าในเกมเป็นไงครับผม จึ๊บ ปุ๊บ โดนไปหนึ่งดอกครับผม ปั๊บ ปุ่งเรียบร้อย เต้นแอคไปหนึ่งทีครับผม ท่าใหม่ ตาที่สองมาครับผม ปุ๊บเนื้อโดนไปหนึ่งดอก เอ้า อุ้ยยิงว่าวอีกแล้ว โอ้โห เรียบร้อย ผมแตกว่ะทุกคน เอ้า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  มันมาซ้ำศพอ่ะ อุ้ย มีประเด็นเนี่ยอย่างเงี้ย ผมแบบยอมไม่ได้แล้ว มามามา โป้งหัวแตกไปดี เต้นแอคไปหนึ่งทีครับผม มามา ปุ๊บโดนไปหนึ่งดอก ยังไง ปุ๊บ โอ้โห ยิงไม่โดนเลย เรียบร้อยครับผม ซ้ำมา ซ้ำกลับครับ อุ้ย ปาอันนี้ไปดีกว่า โอ้ ผมพลาดเองครับทุกคน โอ้โห แล้วมันซ้ำยับเลย ดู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  เอ้า ยืนโง่อย่างนี้ก็เสร็จดิ เรียบร้อย หัวแตกไปดิ นี่เป็นไงล่ะ นอนหงายเงิบ ปึ๊บ อือหือ วิ่งสวนกันอย่างนี้ ปึ๊บ ทำไมมันยิงเบาอย่างวะทุกคน เอส ซี แปดสิบ จริงมั้ยเนี่ย โอ้โห ดูดูดู อ้าว มันหัวเราะ มันหัวเราะ มา สี่สามแล้ว พี่นกทุกคนคิดว่าผมจะชนะป่ะ ปึ๊บ โอ้โห ฝีมือตกครับช่วงนี้ โอ้ แล้วมันซ้ำยับเลย ตีสี่แล้วบอกเลยว่ายอมไม่ได้ โดนไปหนึ่งดอก บอกเลยว่าตอนนี้ผมยอมไม่ได้ โดนซ้ำศพก่อนอย่างนี้ ปาไปก่อนครับผม ปาไว้ก่อน พันเลือดพันหนองไปก่อนนะครับ ยังไงแล้วมันอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหลัง ปึ๊บ เรียบร้อยแตกไป ก็ประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบนี้ก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมกำลังใจนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย